ขอนอบน้อมด้วยเสียงเกล้า แด่พระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้หมดจดดีแล้ว มีพระญาณดุจห้วงมหรรณพ มีพระปัญญาจักษุไม่มีที่สิ้นสุด ขอนอบน้อมนมัสการแด่พระธรรม ของพระบรมศาสดา อันพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสดีแล้ว ขอนอบน้อมแด่พระสงฆ์ สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้เป็นเนื้อนาบุญของโลก สวัสดีท่านสาธุชน ผู้เลื่อมใสในพระรัตนตรัยทุกท่าน บัดนี้ถึงเวลาแห่งการฟังธรรม ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่มีคุณค่าอย่างยิ่ง เพราะเราจะได้ประพฤติปฏิบัติธรรม ตามคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งเป็นสัจธรรม ที่นำพาชีวิตให้เข้าถึงความสุข หลุดพ้นจากความทุกข์ทั้งมวล และไม่ต้องวนเวียนอยู่ในกระแสแห่งความทุกข์อีกต่อไป เมื่อเรารักตัวเอง ห่วงใยตัวเอง ก็ควรทำตนให้หลุดพ้นจากความทุกข์ มุ่งแสวงหาความสุข แสวงหาสาระที่แท้จริงของชีวิต คือพระรัตนตรัย ภายในตัวให้ได้เร็วที่สุด ชีวิตเราจะได้ปลอดภัย ทั้งในโลกนี้และโลกหน้า การที่มนุษย์จะมีความสุขได้ ต้องเริ่มต้นที่ใจของแต่ละคนกันก่อน ใจนั้นเป็นจุดเริ่มต้นของความสุข หากถ้าใจเป็นสุขแล้ว ทุกอย่างก็จะพลอยดีตามไปด้วย ที่คนเราหาความสุขไม่ค่อยได้นั้น เนื่องมาจากความทะยานอยาก หรือบางครั้งอาจไม่มีความทะยานอยากในสิ่งที่ยังมาไม่ถึง แต่กลับเป็นทุกข์ใจกับอดีต เพราะไปจมอยู่กับอดีตที่เคยผิดพลาด ถ้าไปนึกถึงความผิดพลาดที่ผ่านไปแล้ว จะทำให้ใจเราเศร้าหมอง ซ้ำร้ายกว่านั้น ยังวิตกกังวลกลัวไปถึงในอนาคตอีก จนกลายเป็นมะเร็งร้ายในอารมณ์ ที่บั่นทอนสุขภาพจิต ถ้าเราอยากมีความสุข หลุดพ้นจากอารมณ์อันไม่น่าปรารถนา เราต้องรู้จักปลดปล่อยวาง ไม่ไปนึกคิดถึงมัน เปลี่ยนอารมณ์ไม่ดีนั้น ให้มาเป็นอารมณ์ดี ทำในสิ่งที่เป็นประโยชน์ ทำความดี อย่าให้ใจว่างจากกุศลธรรม และดีที่สุดต้องหมั่นฝึกฝนอบรมใจ ด้วยการเจริญสมาธิภาวนา แล้วเราจะพบกับความสุขที่แท้จริง มีวาระแห่งพระพุทธภาษิตในตัณหาสูตรความว่า โลกอันตัณหาย่อมนำพาไป อันตัณหาย่อมผลักไสไป โลกทั้งหมดเป็นไปตามอำนาจของธรรมอย่างหนึ่ง คือตัณหา ตัณหาคือความทะยานอยาก ที่ทำให้มนุษย์ต้องแสวงหากันไม่มีที่สิ้นสุด ชีวิตจึงไม่มีการหยุดนิ่ง ยิ่งแสวงหายิ่งห่างไกลจากตัวตนที่แท้จริง จากสัจธรรมความเป็นจริง แม้ได้สิ่งหนึ่งมาก็ยังไม่เพียงพอ ยังอยากได้ในสิ่งที่ดีกว่ายิ่งยิ่งขึ้นไป การแสวงหาความพอใจในเบญจกามคุณ ยากที่จะทำให้เต็มอิ่มได้ เรื่องนี้พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ตรัสถึงอดีตชาติของพระองค์เอง ให้พระภิกษุสงฆ์ฟังว่า ในยุคต้นกัป มีพระเจ้ามหาราชพระองค์หนึ่ง เสวยสิริราชสมบัติ เป็นบรมกษัตริย์ในยุคต้นๆ พระองค์ทรงมีพระราชโอรส พระนามว่าพระเจ้าโรชราช พระเจ้าโรชราชทรงมีพระราชโอรสพระนามว่า พระเจ้าวรโรชราช และมีการสืบสันตติวงศ์ต่อมาอีก4พระองค์ จนถึงยุคของพระเจ้ามันทาตุราช พระเจ้ามันทาตุราชในสมัยนั้น คือพระบรมโพธิสัตว์ของเรา ซึ่งมาบังเกิดเพื่อที่จะสั่งสมบารมีให้แก่รอบ ท่านเป็นผู้มีบุญญาธิการมาก เป็นพระเจ้าจักรพรรดิสมบูรณ์ด้วยรัตนะ มีฤทธานุภาพแผ่ไปในทวีปใหญ่ทั้งสี่ มีทวีปน้อย 2,000 เป็นบริวาร ไม่มีผู้ใดบังอาจเป็นศัตรูกับพระองค์ เพราะทรงเอาชนะด้วยธรรม ทรงปกครองทวีปน้อยใหญ่โดยธรรม ให้มนุษย์มีศีลห้า เป็นอยู่อย่างสะดวกสบาย ด้วยบุญของพระเจ้าจักรพรรดิ และบุญของพสกนิกรที่ประพฤติธรรม วันหนึ่งขณะทรงทดสอบกำลังพระบารมีของพระองค์เอง ทรงปรบพระหัตถ์เพื่อเรียกฝนรัตนะ ทันใดนั้นเอง หาฝนรัตนะ7ประการ ก็ตกลงมาจากอากาศ ทำให้ทั่วภาคพื้นปัตตภีดารดาษไปด้วยรัตนชาติสูงท่วมหัวเข่า เป็นสมบัติจักรพรรดิตักไม่พร่อง บรรดาสมบัติทั้งหมดที่มีอยู่บนโลกมนุษย์นี้ พระองค์ทรงมีชนิดที่ว่าเลิศที่สุด แต่พระองค์ก็ยังไม่พอพระทัย จึงตรัสถามมหาอมาตย์ว่า สิ่งที่ทำความเพลิดเพลินในโลกนี้ เรามีพร้อมหมดแล้ว สุดยอดแห่งเบญจกามคุณทั้งหลาย เราได้ครอบครองแล้ว ยังมีที่ใดอีก ที่จะยังความสำราญให้แก่เราได้ นอกเหนือจากในโลกมนุษย์นี้ มหาอมาตย์ขุนพลแก้วกราบทูลว่า สวรรค์ชั้นจาตุมหาราชิกา พระเจ้าข้า น่ารื่นรมกว่าโลกมนุษย์นี้ พระองค์ทรงเห็นชอบด้วย จึงทรงจักรรัตนะพร้อมด้วยมหาอมาตย์ข้าราชบริพารเสด็จขึ้นสู่สวรรค์ชั้นจาตุมหาราชิกา เมื่อเสด็จไปถึง ท้าวมหาราชทั้งสี่ เสด็จมาต้อนรับปฏิสันถานอย่างยิ่งใหญ่มโหฬาร เพราะพระบรมโพธิสัตว์ทรงมีบุญบารมีมาก ท้าวเธอทั้งสี่ จึงทูลเชิญให้เถลิงสิริมหาสมบัติในสวรรค์ชั้นจาตุมหาราชิกา แต่ถึงกระนั้นนานวันเข้า พระองค์ทรงเบื่อหน่ายในเบญจกามคุณ อันเป็นทิพย์ในชั้นจาตุมหาราชิกา จึงตรัสถามมหาราชทั้งสี่ว่า ความสุขสำราญที่ยิ่งกว่าสวรรค์ชั้นนี้มีไหม ท้าวมหาราชตรัสตอบว่ามีพระเจ้าข้า ชั้นดาวดึงส์น่ารื่นรมกว่านี้ พระองค์จึงอำลาท้าวมหาราชทั้งหลาย บ่ายหน้าไปยังดาวดึงส์เทวโลก เมื่อไปถึงดาวดึงส์เทวสถาน ท้าวสักกะเทวราชพร้อมด้วยเทพบุตรเทพธิดาผู้มีศักย์ใหญ่ ทรงมาให้การต้อนรับปฏิสันถาร ท้าวสักกะทรงรู้ความประสงค์ของพระโพธิสัตว์ จึงแบ่งทิพยสมบัติในดาวดึงส์ให้ปกครองครึ่งหนึ่ง ตั้งแต่นั้นมา พระโพธิสัตว์กับท้าวสักกะเทวราช ต่างเสวยทิพยสมบัติร่วมกัน พระโพธิสัตว์เสวยทิพยสมบัติยาวนานถึง3 โกฏ 60,000 ปี ในระหว่างนี้ได้มีท้าวสักกะเทวราชจุติมาอุบัติขึ้นใหม่ผ่านไปถึง36พระองค์ ที่พระโพธิสัตว์สามารถเสวยทิพยสมบัติยาวนานกว่าท้าวสักกะทุกพระองค์ เพราะมนุษย์ในยุคต้นกัป มีอายุยืนเป็นอสงไขยปี เมื่อพระโพธิสัตว์ได้รับความสุขสบายในเทวโลก ก็เกิดความทะยานอยากขึ้นอีก ปรารถนาจะได้ความเป็นใหญ่แต่เพียงผู้เดียว ทรงมีดำริที่จะปกครองสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ทั้งหมด จึงคิดหาอุบายที่จะปรงพระชนพระอินทร์ แต่ไม่สามารถทำได้ ยิ่งคิดวรรณะยิ่งหมองคล้ำ ครั้นอยากจะทำเช่นนั้นแต่ทำไม่ได้ ท่านให้รู้สึกอึดอัดพระทัย จึงเกิดโทสะอย่างแรงกล้าขึ้นภายในใจ ทันใดนั้น ความชราภาพปรากฏขึ้นมา พระวรกายก็ซูบซีดเศร้าหมอง แล้วร่วงพลัดตกลงจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ ลงไปอยู่พระราชอุทยานของพระองค์ทันที นายอุทยานเห็นดังนั้น รีบนำความไปกราบทูลราชตระกูล ราชตระกูลพากันมาเข้าเฝ้า และจัดที่บรรทมถวายในพระราชอุทยาน พระโพธิสัตว์ทรงได้สำนึก จึงให้ป่าวประกาศไปทั่วทวีป ให้มหาชนมาฟังเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับพระองค์ เพื่อเป็นอุทาหรณ์สอนใจแก่มหาชนว่า ท่านทั้งหลายจงดูเราผู้กำลังจะละสังขารไป เราได้เสวยมหาสมบัติจักรพรรดิตักไม่พร่อง เสวยทิพยสมบัติทั้งในสวรรค์ชั้นจาตุมหาราชิกา และชั้นดาวดึงส์อยู่ตลอดกาลนาน แต่ความปรารถนาในเบญจกามคุณก็ยังไม่เพียงพอ เรามีจิตคิดประทุษร้าย จึงพลัดตกลงมาอย่างน่าอนาถ ขอท่านทั้งหลายจงอย่าได้ขวนขวายในเบญจกามคุณเลย ขึ้นชื่อว่าเบญจกามคุณทั้งหลาย ทั้งในโลกนี้และในเทวโลก ยากที่จะทำให้เต็มอิ่มได้ ขอท่านทั้งหลายจงละตัณหาความทะยานอยาก แล้วประพฤติธรรมให้บริบูรณ์เถิด จะได้มีสุคติภพอันวิเศษเป็นที่ไป เมื่อสิ้นสุดพระโอวาท พระโพธิสัตว์ก็สวรรคต และเสด็จไปตามยถากรรมของพระองค์ จะเห็นได้ว่า ตัณหาความทะยานอยากนั้นเป็นภัย และเป็นทุกข์ใหญ่หลวง ที่ทำให้ผู้มีบุญตลอดจนสรรพสัตว์ทั้งหลาย ต้องตกอยู่ในวังวนของสังสารวัฏ ต้องเวียนว่ายตายเกิดกันล่ำไปไม่มีวันสิ้นสุด พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสอนให้เราละตัณหาความทะยานอยาก ให้มีความสันโดษ พอใจในสิ่งที่ตนมีอยู่ จะได้ไม่ตกเป็นทาสของตัณหา เพราะตัณหาเป็นเครื่องเหนี่ยวรั้งให้อยู่ในภพสาม จะหลุดจะพ้นได้ ต้องสละปลดปล่อยวาง ไม่ยึดติดในสรรพสิ่งและสรรพสัตว์ทั้งหลาย แต่มีใจมุ่งตรงต่อหนทางพระนิพพานเท่านั้น เราเป็นนักสร้างบารมี ต้องตระหนักในเรื่องนี้ให้มากๆ ไม่เช่นนั้นแล้ว เป้าหมายชีวิตของเราอาจเบี่ยงเบนได้ แต่เดิมว่าจะมาสร้างบารมี เพื่อทำพระนิพพานให้แจ้ง แต่ครั้นไปเจอสิ่งยั่วยวนที่ทำให้เราพึงพอใจ ทำให้เผลอไปติดกับสิ่งไร้สาระ ไปเพลิดเพลินกับเบญจกามคุณทั้งห้า อย่างนี้จะทำให้เราเสียเวลา เสียบุญบารมี และเสียโอกาสดีๆในการสร้างบารมี เพราะฉะนั้น นับแต่นี้ต่อไป ขออย่าได้ประมาทกันทุกคน ในที่สุดนี้ ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย ซึ่งมีพระคุณอันไม่มีประมาณ จงดลบันดาลให้ทุกท่าน มีแต่ความสุขความเจริญ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง อายุยืนยาว ได้สร้างบารมีไปนานๆ ให้มีดวงปัญญาสว่างไสว รู้แจ้งในธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ไปทุกภพทุกชาติ ตราบวันเข้าสู่พระนิพพานเทอญ